บทที่ สี่ร้อยสี่สิบ การเตรียมตัวครั้งสุดท้าย นับตั้งแต่การกลับมาของพระราชวังขิ้นมุกซิ่งเหล่าราชานางฟ้าทั้งหมดได้เริ่มเตรียมการขั้นสุดท้ายก่อนสงคราม หลังจากที่ออกพระราชกฤษฎีกาทำอมตะของลัทธิเต๋า ดินแดนอมตะทั้งหมดก็เริ่มเคลื่อนไหว และสิ่งมีชีวิตจำนวนนับไม่ถ้วนที่อาศัยอยู่ในดินแดนอมตะก็เริ่มย้ายไปยังส่วนที่ลึกที่สุดของดินแดนอมตะภายใต้คำสั่งของพระราชกฤษฎีกาจักรพรรดิอมตะลัทธิเต๋า สิ่งมีชีวิตอมตะทุกตัวต่างหวาดกลัว พวกเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ดินแดนอมตะเกือบทั้งหมดดินแดนทั้งหมดที่ปกครองโดยราชาผู้เป็นอมตะได้ออกกฤษฎีกาดังกล่าวโดยไม่มีข้อยกเว้น เกิดอะไรขึ้นทำไมท่านอาจารย์เสียนอหวังถึงปล่อยให้ข้ารอที่จะย้ายออกจากบ้านบรรพบุรุษซึ่งเป็นที่ที่เวลานั้นอาศัยอยู่ ฉันไม่อยากไปบ้านฉันอยู่ที่นี่ต้นตออยู่ สิ่งมีชีวิตในทุ่งนางฟ้ากำลังตะโกน หวังว่าราชานางฟ้าที่อยู่เบื้องบนจะถอนคำสั่งของพวกเขาและอย่าปล่อยให้พวกมันอพยพ แต่คราวนี้คำสั่งทั้งหมดของราชาอมตะถูกกำหนดไว้แล้ว เพื่อประกอบการพิจารณาสงครามโลกครั้งที่สองที่กำลังจะมาถึง พวกเขาไม่อนุญาตให้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆในดินแดนอมตะในขณะนี้ หากสิ่งมีชีวิตอมตะเหล่านี้ไม่ขยับหนี ผลที่ตามมาไม่ใช่แค่ว่าพวกมันจะถูกสิ่งมีชีวิตแปลกหน้าฆ่าจากข้ามพรมแดนเท่านั้น พลังความมืดจากภายนอกสามารถกัดเซาะสิ่งมีชีวิตอมตะเหล่านี้และเปลี่ยนพวกมันให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่แปลกใหม่ ทำให้พลังการต่อสู้ที่แปลกใหม่แข็งแกร่งขึ้น ในขณะที่ดินแดนอมตะนั้นอ่อนแอลง ผลลัพธ์นี้ไม่ใช่สิ่งที่ราชานางฟ้าต้องการเห็น ดังนั้นแม้แต่สิ่งมีชีวิตอมตะบางตัวก็ไม่ต้องการอพยพ แต่ภายใต้แรงกดดันของราชาอมตะเหล่านี้ พวกเขาก็ถูกบังคับให้ย้ายออกไป ออกจากเขตสงครามอมตะอันกว้างใหญ่ ช่างเป็นสถานที่ที่สวยงามจริงๆ โชคไม่ดีที่จะใช้เวลาไม่นานก่อนที่มันจะถูกปกคลุมไปด้วยเปลวไฟแห่งสงคราม ในเมืองปันวังปันวังเงยหน้าขึ้นมองและดูเหมือนจะเห็นพื้นที่อันกว้างใหญ่ของแดนสวรรค์อันกว้างใหญ่และสวยงาม แต่เมื่อคิดว่าสิ่งมีชีวิตจากต่างประเทศจะบุกเข้ามาในไม่ช้า และสถานที่แห่งนี้ก็จะถูกปกคลุมไปด้วยสงครามอันไม่มีที่สิ้นสุด เขารู้สึกเสียวแปลบในใจ นี่คือการต่อสู้ที่ทำให้ราชาแห่งนางฟ้าเหล่านี้สิ้นหวัง ศัตรูมีพลังมากจนไม่มีความคิดถึงชัยชนะ พวกเขาแค่ต้องการรักษาสนามนางฟ้าให้สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และเลื่อนเวลาออกไปให้นานขึ้น ตลอด ห้าสิบ ปีที่ผ่านมากระบวนการอพยพครั้งใหญ่ในดินแดนแห่งแดนสวรรค์ได้สิ้นสุดลงแล้ว สิ่งมีชีวิตอมตะที่อ่อนแอทั้งหมดได้ถูกย้ายไปยังส่วนที่ลึกที่สุดของดินแดนอมตะ ใกล้กับบริเวณริมน้ำของว่านเจีย ราชาแห่งนางฟ้าแต่ละองค์ได้เปิดจักรวาลของโลกขึ้นโดยผ่านกฎแห่งสวรรค์และวางสิ่งมีชีวิตในแดนสวรรค์จำนวนมากไว้ในนั้น มีแม้แต่ราชานางฟ้าที่มองโลกในแง่ร้ายบางคนที่รู้สึกว่าทุ่งนางฟ้าจะพ่ายแพ้ในการต่อสู้ครั้งนี้ ดังนั้นพวกเขาจึงจงใจผนึกจักรวาลบางส่วนของโลกและเนรเทศไปสู่ส่วนลึกของความสับสนวุ่นวายอันไม่มีที่สิ้นสุด อันตราย ในท้ายที่สุดดินแดนแห่งแดนสวรรค์อันกว้างใหญ่ก็ว่างเปล่า ยกเว้นนักรบแห่งแดนสวรรค์ที่อยู่เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับสงครามอันโหดร้ายครั้งต่อไป จะไม่มีร่องรอยของวิญญาณแห่งแดนสวรรค์ ป้อมปราการแห่งสงครามถูกสร้างขึ้น เรือรบที่ลอยลงมาจากท้องฟ้าเสียงแตรอันกว้างใหญ่ดังขึ้นและธงแห่งทุ่งนางฟ้าก็โบกสะบัด นักรบทุกคนแห่ง Immortal Territory กำลังยึดครองเป็นครั้งสุดท้ายฝึกฝนและบดขยี้และเตรียมการขั้นสุดท้ายสำหรับสงครามอันโหดร้ายที่จะตามมา ไม่เพียงเท่านั้นแม้แต่จักรพรรดิชายแดนที่เป็นอมตะก็ถูกย้ายไปยังพื้นที่ส่วนกลางของดินแดนนางฟ้าโดยกษัตริย์อมตะด้วย และกลายเป็นค่ายฐานของนักรบในดินแดนนางฟ้ามากมาย ราชาทั้งเจ็ดแห่งชายแดนรวมถึงซือซานและเมืองปลอมแปลงก็มาที่แดนสวรรค์พร้อมกับจักรพรรดิชายแดนด้วย เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นจักรพรรดิชายแดนกวนณจุดเชื่อมต่อของทั้งสองอาณาจักรก็ไม่มีความหมาย และจะสูญเสียพลังการต่อสู้อันล้ำค่าเพียงหนึ่งในไม่กี่อย่างของทุ่งนางฟ้าไปอย่างไร้ประโยชน์ บรรพบุรุษมากกว่า หกสิบ คนที่หักภาษีณที่จ่ายไม่ใช่สิ่งที่จักรพรรดิชายแดนสามารถป้องกันได้ แทนที่จะเสียพลังการต่อสู้เหล่านี้ไปโดยเปล่าประโยชน์ ควรส่งพวกเขากลับไปยังดินแดนนางฟ้าจะดีกว่า ด้วยพรจากกฎสวรรค์และโลกของดินแดนนางฟ้า นักรบเหล่านี้สามารถมีบทบาทมากขึ้นได้เช่นกัน เซียนอหอยู่กำลังเตรียมการขั้นสุดท้าย เช่นเดียวกับสถานที่ฝังศพ ราชาฝังศพหญิงกำลังระดมสิ่งประดิษฐ์โบราณที่มีความสามารถสูงสุด พยายามสร้างกลุ่มกองกำลังที่ทรงพลังในเวลาอันสั้นที่สุดเพื่อเพิ่มเข้ากับสงครามที่กำลังจะเกิดขึ้น สถานที่ฝังศพโบราณในปัจจุบันแม้ว่ากฎแห่งสวรรค์และโลกจะแตกต่างจากดินแดนนางฟ้าอยู่แล้ว พูดอย่างเคร่งครัดแต่ก็ไม่ขึ้นอยู่กับดินแดนอื่น อย่างไรก็ตามสถานที่ฝังศพโบราณแห่งนี้เดิมทีเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนนางฟ้า ดินแดนต่างด้าวบุกดินแดนนางฟ้า หากดินแดนนางฟ้าถูกครอบครองดินแดนต่างด้าวจะไม่มีวันปล่อยสถานที่ฝังศพโบราณไป เหตุผลที่ริมฝีปากเย็นชาราชาฝังศพหญิงจะไม่เข้าใจ ดังนั้นแม้ว่าจะไม่มีขิ้นมูแต่สิ่งมีชีวิตในบริเวณฝังศพโบราณเหล่านี้ก็จะใช้พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเพื่อต่อต้านการรุกรานจากต่างแดน ข้อในการต่อสู้ครั้งนี้คุณบอกได้ไหมว่าเซียนอหอยู่สามารถชนะได้ เย่ลิงยุนแนบชิดข้างขิ้นมูและถามอย่างกังวล ในวินาทีสุดท้ายนี้ทั้งเย่ลิงยุนและลิ่งหวนเจ้อเลือกที่จะฝึกซ้อมอีกต่อไปแต่ไปกับเขาข้างขิ้นมู เพราะพวกเขารู้ว่าหลังจากสงครามเริ่มต้นขึ้น พวกเขาไม่สามารถออกจากธุรกิจได้ ฉันกลัวว่าหลังจากนั้นมันจะเป็นไปไม่ได้ที่จะอยู่กับขิ้นมูอย่างเงียบๆและสบายขนาดนี้ ในการต่อสู้ครั้งนี้เซียนอหอยู่ไม่มีความหวังที่จะชนะ ขิ้นมูถอนหายใจและไม่ได้หลอกลวงเย่ลิงยุนแต่พูดความจริง พลังการต่อสู้ระหว่างทั้งสองอาณาจักรนั้นยิ่งใหญ่เกินไป แม้แต่บรรพบุรุษอมตะเหล่านั้นที่สร้างขึ้นโดยสิ่งประดิษฐ์โบราณก็ไม่ทรงพลังเท่ากับราชานางฟ้าในทุ่งนางฟ้าที่ทำลายตนเอง แต่ช่องว่างของตัวเลขก็เพียงพอที่จะชดเชยทุกสิ่งได้ ในการต่อสู้ครั้งนี้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดของ Immortal Real คือการคงไฟไว้และต่อต้านการโจมตีอันดุเดือดของดินแดนต่างแดนในระยะทางตันในระยะยาว และกลับมาอีกครั้ง อย่างไรก็ตามคุณสามารถมั่นใจได้ว่าแม้ว่าเซียนยูจะไม่ชนะแต่ก็ไม่ง่ายที่จะทำลาย คิงมูรู้สึกถึงผมของเย่ลิงยุนและสบายใจ จักรพรรดิสวรรค์ฝังศพต้องการยุติการต่อสู้ของเขา ทำลายดินแดนนางฟ้าให้สิ้นซากและใช้พลังความมืดที่ระเบิดได้เพื่อหลบหนีผนึกที่คิงมูกำหนดไว้ แต่คิงมูจะทำให้เขามีความสุขได้อย่างไร ผลสงครามยังน้อยกว่านัดที่แล้วแต่พูดไม่ง่าย บทที่ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด เปลวไฟลุกโชนการต่อสู้ของผู้อมตะมาถึงแล้ว ในส่วนลึกของดินแดนต่างแดนที่ปกคลุมไปด้วยความมืดอันไม่มีที่สิ้นสุด วิหารอันงดงามตระหง่านของบรรพบุรุษกษัตริย์ได้ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าทั้งเก้า ปกคลุมไปด้วยความมืดอันไร้ขอบเขต เจ้าชายบรรพบุรุษผู้อาศัยอยู่ในสวรรค์และโลก ยืนอยู่ระหว่างสวรรค์และโลกล้อมรอบด้วยดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาวและแม้แต่ฉากชีวิตและความตายของโลกที่น่าสยดสยอง บรรพบุรุษหนึ่งคนเป็นตัวแทนของบรรพบุรุษที่แปลกใหม่ และบรรพบุรุษหนึ่งคนสืบทอดกันอย่างไม่มีที่สิ้นสุด มีเกือบเจ็ดสิบคน ซึ่งหมายความว่ามีบรรพบุรุษต่างชาติมากกว่า หกสิบ คน เป็นตัวเลขที่น่ากลัวจนหายใจไม่ออก บรรพบุรุษมากกว่า หกสิบ คน สมัยโบราณไม่เคยได้ยินมาก่อน ฉันเกรงว่าตั้งแต่กำเนิดดินแดนต่างด้าว จำนวนบรรพบุรุษที่ผลิตจะไม่จำเป็นต้องเทียบได้กับช่วงเวลานี้ มันเป็นยุคสมัยหนึ่งและตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ต้องไปแล้ว ความคิดอันงดงามอันงดงามและไม่แยแสสะท้อนอยู่ในที่สูงของดินแดนต่างแดนซึ่งทำให้เกิดสิ่งมีชีวิตแปลกหน้าอย่างไม่มีที่สิ้นสุดและคลื่นแห่งการตะโกนเหมือนภูเขาและสึนามิ การต่อสู้ครั้งนี้จะทำลายดินแดนนางฟ้าและเปลี่ยนให้กลายเป็นพื้นที่ล่าสัตว์ในโลกของเรา บรรพบุรุษอีกคนหนึ่งของบรรพบุรุษเปิดปากของเขา และคำพูดทั้งหมดเต็มไปด้วยแมงป่องและความบ้าคลั่ง เด็กๆในโลกของฉันพร้อมหรือยัง การล่มสลายของดินแดนนางฟ้าความอับอายก่อนการนองเลือดมาถึงแล้ว ภาพบรรพบุรุษขนาดใหญ่ของหวังสู้พร้อมเสียงอันไม่มีที่สิ้นสุดแผ่กระจายไปทั่วดินแดนต่างดาว นักรบที่แปลกใหม่นับไม่ถ้วนกำลังเดือด เรือรบนับไม่ถ้วนเปิดออกนักรบที่แปลกใหม่นับไม่ถ้วนอัดแน่นหนากระจายไปทั่วโลกอันกว้างใหญ่ คราวนี้ดินแดนเอเลี่ยนอุทิศให้กับทั้งโลกอย่างสมบูรณ์ และจำเป็นต้องจบการต่อสู้และทำลายดินแดนนางฟ้าให้สิ้นซาก ออกเดินทาง เสียงคำสั่งอันเยือกเย็นดังออกมาจากปากของบรรพบุรุษที่เคารพนับถือ เสียงแตรแห่งสงครามดังขึ้นและทหารต่างชาติทั้งหมดก็เคลื่อนไหวราวกับคลื่นสีดำอันมหึมา ส่งเสียงโหยหวนและสังหารอดีตไปในทิศทางของเซียนยู และบรรพบุรุษของราชาที่แปลกหน้านั้น ทุกคนดูไม่แยแสเคลื่อนตัวไปด้วยกันข้ามโลกที่ไร้ขอบเขตราวกับเจ้านายทั่วไปของอาณาจักรทั้งหมด เดินทัพไปยังดินแดนนางฟ้า ในขณะนี้ดินแดนที่แปลกใหม่ทั้งหมดกำลังเดือด ในตอนท้ายของยุคเซียนกูในที่สุดดินแดนที่แปลกใหม่ก็ส่งเสียงแตรขอองค์การโจมตีทั่วไปและเปิดการโจมตีทั่วไปในทุ่งนางฟ้า ในส่วนลึกของทะเลทรายที่ไม่มีที่สิ้นสุดนอกเขตแดนเก่า ทหารแปลกหน้าไม่มีที่สิ้นสุดเช่นเดียวกับคลื่นสีดำที่กลิ้งไปมา กวาดไปในทิศทางของดินแดนนางฟ้า ทุกที่ที่พวกเขาผ่านไปทุกสิ่งก็ถูกปกคลุมไปด้วยความมืดและตกสู่ความมืดอันไม่มีที่สิ้นสุดและราตรีนิรันดร์ มันเป็นสัตว์ประหลาด พวกมันโจมตี พวกมันกำลังมา แม้ว่าจักรพรรดิกวนที่ชายแดนจะถอนตัวออกจากดินแดนอมตะแล้ว แต่นักรบดินแดนอมตะบางคนยังคงได้รับการคุ้มกันที่นี่ เมื่อพวกเขาเห็นความท่วมท้นราวกับจะเต็มโลก ทหารแปลกหน้าจำนวนไม่สิ้นสุดต่างพากันส่งเสียงร้องอย่างหวาดกลัว จุดไฟเฟิงเอี้ยนอย่างรวดเร็ว แจ้งข่าวการโจมตีจากเอเลี่ยน การต่อสู้ทั้งหมดในดินแดนนางฟ้ากำลังส่งเสียงคำราม และทำให้เฟิงเอี้ยนลุกเป็นไฟ ควันหมาป่าหนาทึบพุ่งตรงสู่ท้องฟ้า และไฟที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็โหมกระหน่ำ ควันไฟถูกส่งผ่านไปยังส่วนลึกของทุ่งนางฟ้าอย่างต่อเนื่อง ใช้เวลาไม่นานทั่วทุ่งนางฟ้าก็ควันหมาป่าเต็มไปหมด และมีเขาอยู่บนท้องฟ้า นักรบแห่งแดนสวรรค์ของฉันนี่คือแดนสวรรค์ของฉันนับตั้งแต่กำเนิดมันต้องเผชิญกับการต่อสู้ที่ยากที่สุด หากการต่อสู้ครั้งนี้พ่ายแพ้ดินแดนแห่งสวรรค์ทั้งหมดและบ้านเกิดของเราจะถูกกลืนหายไปจนหมด ในเวลานั้นไม่เพียงแต่พวกเราเท่านั้นแต่แม้กระทั่งผู้ที่ได้รับการคุ้มครองจากทุ่งนางฟ้าที่ฝังลึกของเราจะไม่ละเว้น ดังนั้นเราจึงต้องอดทนต่อการต่อสู้ครั้งนี้ อัญญประกาศคู่ เสียงคำรามของแพนแวงแพร่กระจายไปทั่วดินแดนของแพนแวงทำให้นักรบอมตะจำนวนมากเดือดพล่าน ราชาผู้เป็นอมตะอีกหลายองค์เช่นราชาแห่งกระทะกำลังระดมนักรบอมตะในดินแดนของตน ทุกคนรู้ดีว่านี่คือการต่อสู้แห่งชีวิตและความตายในดินแดนอมตะ ซึ่งไม่สามารถหลบเลี่ยงหรือถอนกลับได้ สิ่งที่ทำได้คือต่อสู้จนตายและประหารชีวิต พ่อครับผอมาจากไปแล้ว เมื่อแตรแห่งสงครามอันกว้างใหญ่ดังขึ้นอย่างกระทันหัน ใบหน้าที่สวยงามของเย่หลิงหยุนก็แสดงท่าทีมั่นคงมากและพูดกับฉินมู่ ไม่เพียงแต่เย่หลิงหยุนเท่านั้น แต่ยังรวมถึงหลิงหวงเอ๋อด้วย แม้ว่าพวกเขาจะมาจากยุคที่ปกคลุมท้องฟ้าของคนรุ่นต่อๆไปแต่พวกเขาก็อาศัยอยู่ที่นี่มาเกือบยุคสมัยแล้ว และได้สร้างความรู้สึกอันลึกซึ้งให้กับแดนสวรรค์โบราณแห่งนี้แล้ว ในชีวิตและความตายของแดนสวรรค์แห่งนี้ พวกเขาจะไม่เลือกที่จะยืนหยัดและอยู่ห่างจากเรื่องนี้โดยธรรมชาติ ไปเถอะทำดีที่สุดแค่ขอมโนธรรม ขิ้งงูสัมผัสผมของผู้หญิงสองคนแล้วพูดอย่างใจเย็น เขาไม่มีเหตุผลที่จะหยุดการตัดสินใจของผู้หญิงสองคน เพราะการต่อสู้ที่โหดร้ายครั้งนี้เป็นความท้าทาย แต่ยังเป็นโอกาสสำหรับผู้หญิงสองคนด้วย ซิ่วหยูมาถึงอาณาจักรราชานางฟ้า และต้องการยกระดับมันขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง ทะลุทะลวงไปสู่อาณาจักรกึ่งจักรวรรดิ และการพึ่งพาการฝึกฝนอย่างหนักเพียงอย่างเดียวก็ไม่มีความหมาย มีสิ่งมีชีวิตที่น่าทึ่งกี่ตัวในสมัยโบราณหลังจากลงสู่อาณาจักรราชาอมตะแล้วว่าจะไม่สามารถอยู่รอดได้ตลอดชีวิตติดอยู่ที่นี่ ในการต่อสู้ระหว่างสองอาณาจักรนี้ จะมีบรรพบุรุษของราชาและอาณาจักรราชานางฟ้านับไม่ถ้วนที่จะเข้ามาต่อสู้อย่างนองเลือด ในการต่อสู้ที่ดุเดือดระหว่างราชาแห่งนางฟ้าและบรรพบุรุษ การฝึกฝนและอาณาจักรของสตรีทั้งสองจะก้าวหน้าอย่างรวดเร็วอย่างไม่ต้องสงสัย ดังนั้นในสายตาของคิงมูการต่อสู้ระหว่างสองอาณาจักรนี้จึงเป็นบททดสอบที่โหดร้ายของเย่ลิงยุนและลิ่งฮัวเงอร์ ตราบใดที่คุณใช้จ่ายก็จะได้รับประโยชน์มากมาย บทที่ สี่ร้อยสี่สิบสอง การต่อสู้ของราชานางฟ้า ค่า เมื่อทหารต่างชาติจำนวนไม่สิ้นสุดเข้ามาในแดนสวรรค์ พวกเขาได้พบกับทหารแดนสวรรค์ที่ประจำการอยู่ในแดนสวรรค์ ไม่ต้องพูดแค่การพบกันครั้งแรกศัตรูและศัตรูก็จารึกอยู่ในส่วนลึกของสายเลือด เพื่อให้นักรบของทั้งสองอาณาจักรต่อสู้ร่วมกัน เลือดสาดกระเซ็นบนท้องฟ้า สิ่งมีชีวิตในดินแดนแห่งเทพนิยาย ยอมจำนนต่อโลกของเราสามารถช่วยชีวิตเราได้โดยไม่ต้องกังวล การต่อต้านที่ดื้อรั้นเชิงลบมีเพียงความตายเท่านั้น เสียงที่ยิ่งใหญ่และไม่แยแสออกมาจากปากของบรรพบุรุษที่เคารพนับถือ เอาล่ะ ฉันอยากให้ทหารในดินแดนนางฟ้าของฉันยอมแพ้ มันเป็นแค่ความฝัน ปานหวางดื่มอย่างเย็นชาเหยียดฝ่ามือออกแล้วกดไปที่ราชาซูฟา ทันใดนั้นฝ่ามือของราชาแห่งกระทะก็หันไปบังท้องฟ้าแล้วยกมือขึ้น แขวนกาแล็กซี่ไว้คดเคี้ยวไปมาระหว่างฝ่ามือความวุ่นวายอันไม่มีที่สิ้นสุดสั่นคลอนอยู่ในฝ่ามือของเขา ด้วยการยิงฝ่ามือนี้ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวนับล้านไมล์ก็กลายเป็นผงทันที และภาพลักษณ์ของบรรพบุรุษของราชาก็แยกย้ายกันไป แสดงให้เห็นร่างกายที่แท้จริงของบรรพบุรุษของราชา ต่อสู้อย่างดุเดือดกับราชาแห่งแผ่นจารึก และต่อสู้อย่างดุเดือดเป็นเวลาเก้าวัน ราชาแพนไม่มีโอกาสรอการต่อสู้ครั้งนี้แล้ว มีราชานางฟ้ามากกว่า ยี่สิบ คนฉันจะหยุดไม่รอได้อย่างไร อันหลานหัวเราะเยาะเสนอหอกสงครามทองคำควบแน่นบรรพบุรุษของบรรพบุรุษของกษัตริย์ โยนหอกสงครามทองคำในมือของเขาแล้วเหวี่ยงมันไปที่ปานหวาง แสงหอกอันวิจิตรตัดผ่านเก้าวันส่องสว่างชั่วนิรันดร์และเกือบจะทำให้แม่น้ำแห่งกาลเวลาและอวกาศอันยาวนานหยุดนิ่ง เฉียง แพนแวงหันมือของเขาเพื่อต่อต้านและด้วยการปกครองของราชานางฟ้าผู้สูงสุด เขาได้ควบแน่นโล่อมตะที่ปิดกั้นหอกของแอนแลนด์ อย่างไรก็ตามภายใต้การโจมตีด้วยหอกโล่อมตะจากการสังเวยปันวังก็ถูกทำลายลง บัส เสียงคำรามที่บีบคั้นหัวใจดังขึ้น และระยะทางหลายพันไมล์ที่อยู่ข้างๆแพนคิงก็พังทลายลงมีลักษณะเป็นสีดำคล้ำแต่ก็ต้องตะลึงด้วยโทมาฮอคสีดำที่ทรงพลังมาก สับพื้นที่ด้วยความรุกอย่างดุเดือดไปทางคิงสตรัคแพนแวงเผชิญการโจมตีอย่างบ้าคลั่งของบรรพบุรุษเป็นครั้งแรก และต่อมาได้ต่อต้านหอกสงครามทองคำของแอนแลนด์แวงซูตอนนี้เขาถูกขวานยักษ์สีดำโจมตีอีกครั้ง และเท้าของเขาก็วุ่นวายเล็กน้อย เขารีบถอยกลับและเท้าของเขาหันไปทางดวงดาวพยายามหลีกเลี่ยงการฟันของขวานนี้ อย่างไรก็ตามขวานยักษ์สีดำดูเหมือนจะล็อกราชาแห่งกระทะไว้ได้ แม้ว่าเขาจะซ่อนตัวอยู่ห่างออกไปหลายพันไมล์ในทันที แต่เขาก็ยังไม่สามารถหลบหนีขวานยักษ์สีดำได้และถูกเขาเช็ดตัว ผ่าน แม้ว่าใบมีดขวานอันแหลมคมจะไม่สามารถผ่าร่างของผานหวางได้ แต่มันก็ปัดไปที่ไหล่ของเขาและเลือดของราชานางฟ้าก็ล้นออกมาทันที ทำให้ไหล่ของผานหวางกลายเป็นสีแดง เฉพาะในการเผชิญหน้าอันดุเดือดเท่านั้นที่เกิดขึ้นในทันทีที่แพนแวงได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย แม้ว่าอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนี้จะไม่ส่งผลต่อการดำรงอยู่ของอาณาจักรราชานางฟ้า แต่ก็ใช้เวลาเพียงชั่วครู่ในการฟื้นตัวเต็มที่ แต่ก็เพียงพอที่จะพิสูจน์ความโหดร้ายและอันตรายของสงครามครั้งนี้ นี่เป็นเพียงการต่อสู้รอบแรกเท่านั้น มันอันตรายมากแล้วหากการต่อสู้ยังดำเนินต่อไปฉันเกรงว่าสถานการณ์ที่ผานหวางจะเผชิญจะอันตรายยิ่งกว่านี้ ในเวลานี้ฉากต่างๆเช่นราชาแห่งกระทะก็ถูกจัดแสดงทีละคนในราชานางฟ้าอื่นๆในทุ่งนางฟ้าแห่งนี้ ราชาแห่งนางฟ้าเกือบทุกคนเมื่อเขาขึ้นมาจะต้องเผชิญหน้ากันกับบรรพบุรุษของกษัตริย์หลายองค์รวมกันเป็นการโจมตีเหมือนพายุเรียกว่าชีวิตที่อันตราย ส่งคุณไปเกิดใหม่ราชานางฟ้าผู้มีดวงตาสีทองสง่างามและแข็งแกร่งเอ็กโอนหวงบาโอดิ้งอยู่เหนือศีรษะของเขาโบกหมัดเวทมนต์สีทองโจมตีบรรพบุรุษทั้งสี่ที่ปิดล้อมเขา เขาอยู่ยงคงกระพันตลอดไปและแม้แต่ในที่ที่หมัดคู่นั้นถืออยู่แม้แต่บรรพบุรุษทั้งสี่ก็ยังต้องล่าถอยชั่วคราวหลีกเลี่ยงขอบของพวกเขาและไม่กล้าที่จะโดนหมัดของพวกเขาโจมตี หมัดทองคำดูเหมือนจะถูกปกคลุมไปด้วยพลังอันศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่งจักรวาลโบราณทั้งหกหมุนรอบตัวเขาตั้งแต่จุดเริ่มต้นของความสับสนวุ่นวายไปจนถึงความเจริญรุ่งเรืองของทุกสิ่งไปจนถึงความเจริญรุ่งเรืองของทุกสิ่งและความเสื่อมโทรมของโลก กระบวนการทั้งหมดสามารถอธิบายและพัฒนาได้ในจักรวาลโบราณทั้งหกแห่งนี้ จักรวาลโบราณทั้งหกชิ้นนี้ซึ่งดูเหมือนจะหมุนไปไม่รู้จบดูเหมือนจะแสดงถึงวิถีทางของราชาแห่งนางฟ้าผู้อยู่ยงคงกระพันนี้ชั่วขณะหนึ่งที่บรรพบุรุษทั้งสี่ที่ต่อสู้กับเขาไม่กล้าอยู่ใกล้พวกเขา คนนี้คือเย่เทียนตี้ในอดีตปัจจุบันเป็นราชานางฟ้าจุติทั้งหก เมื่อหมัดวิเศษคู่หนึ่งกวาดไปแม้แต่หวังสู้ก็ยังต้องหลีกเลี่ยงมันไม่กล้าที่จะปล้น เมื่อไรในอีกด้านหนึ่งชายที่มีพฤติกรรมเหมือนสวรรค์และรูปลักษณ์ที่หล่อเหลามีนาฬิกาวุ่นวายอยู่เหนือหัวของเขายังร่วมต่อสู้อย่างดุเดือดกับบรรพบุรุษทั้งสี่ที่อยู่ข้างๆเขา เมื่อไรนาฬิกาที่วุ่นวายในสมัยโบราณสั่นไหวและอักขระที่ไม่มีที่สิ้นสุดที่จารึกไว้บนนาฬิกาก็ส่องประกายทำให้เกิดความสับสนวุ่นวายและทำให้พลังที่มองไม่เห็นแห่งปีตกตะลึงและบุกเข้าไปในร่างของบรรพบุรุษดิจิทัลที่ปิดล้อมชายคนนั้น และนักรบผู้ศักดิ์สิทธิ์ภายใต้นาฬิกาโบราณก็คว้าโอกาสนี้และโจมตีราชาผู้เป็นอมตะทั้งสี่ครั้งหนึ่งเมื่อศัตรูหนึ่งต่อสี่ไม่เพียงแต่ไม่มีข้อเสียแม้แต่น้อยแต่ยังได้เปรียบเล็กน้อยอีกด้วย อย่างไรก็ตามเช่นเดียวกับราชาอมตะแห่งการกลับชาติมาเกิดทั้งหกและราชาอมตะอนันต์ราชาอมตะผู้มีความสามารถเหล่านี้มีความแตกต่างกันกษัตริย์อมตะองค์อื่นๆไม่มีความสามารถในการจัดการกับบรรพบุรุษจำนวนเท่ากัน พวกเขาแทบจะไม่สามารถรองรับการโจมตีของบรรพบุรุษเหล่านี้ได้และพวกเขาไม่สามารถเอาชนะภายใต้การล้อมของคู่ต่อสู้หลายคนซึ่งเป็นขีดจำกัดของสิ่งที่พวกเขาสามารถทำได้แล้วบทที่ สี่ร้อยสี่สิบสาม ต่อสู้กับอันหลานอีกครั้งบัสหอกสงครามโหมกระหน่ำไปทั่วท้องฟ้าและโดมท้องฟ้าก็พังทลายลงอันลันถือหอกสงครามทองคำด้วยความช่วยเหลือจากบรรพบุรุษของราชาที่แปลกใหม่อีกสามคนเขาได้บังคับราชาแห่งกระทะถอยกลับไปทีละขั้นทำให้ยากต่อการต้านทาน ราชาแพนคำรามและต่อสู้อย่างบ้าคลั่งความลับทั้งหมดของร่างกายมนุษย์ในร่างกายถูกเปิดออกอย่างเต็มที่รุนแห่งราชาอมตะเพิ่มพลังการต่อสู้ของเขาให้ถึงขีดสุดแต่เขาทำได้เพียงสนับสนุนมันอย่างหนักและแทบจะไม่สามารถรักษาตัวเองให้ปลอดภัยได้ สำหรับปันหวังการต่อสู้ครั้งนี้ทำให้หายใจไม่ออกและอันตรายอย่างยิ่ง ในแง่ของพลังการต่อสู้เขาเป็นยักษ์แห่งอาณาจักรราชานางฟ้าต่อสู้โดยลำพังไม่ด้อยกว่าบรรพบุรุษราชาที่แปลกใหม่เลยแต่ก็ทำอะไรไม่ถูกจำนวนศัตรูมากเกินไปมากกว่าด้านข้างของสนามนางฟ้าหลายเท่า ภายใต้การล้อมของบรรพบุรุษทั้งสี่ เขามีพลังการต่อสู้ที่ไม่มีใครเทียบได้ แต่เขาแทบจะไม่สามารถปกป้องตัวเองได้ และเขาไม่สามารถตอบโต้ได้เลย ถ้าเจ้าต่อสู้เพียงลำพังข้าจะฆ่าเจ้า ราชาแพนคำรามกระตุ้นกฎแห่งดินแดนอมตะสังหารศัตรูด้วยพละกำลังทั้งหมดของเขา โบกมือกระตุ้นก๊าซวุ่นวายแห่งความไร้ขอบเขต และสกัดกั้นการโจมตีของราชาทั้งสี่ที่แปลกใหม่ เช่นอันหลาน แพนคิงอย่าหยุดดื้ออีกต่อไปคุณและฉันเป็นคู่ต่อสู้เก่ามาหลายปี ฉันรู้พลังการต่อสู้ของคุณชัดเจน หากตัวต่อตัวแม้แต่ฉันฉันก็ไม่มีความมั่นใจในการฆ่าคุณ แต่แล้วอะไรล่ะ การต่อสู้ครั้งนี้เป็นการต่อสู้เพื่อทำลายดินแดนนางฟ้า บรรพบุรุษมากกว่า หกสิบ คนในอาณาจักรของฉันกำลังตัดดินแดนนางฟ้าด้วยกัน รออะไรให้หยุด อัญญประกาศคู่ อันหลานหัวเราะเยาะถือหอกสงครามทองคำและโจมตีอย่างบ้าคลั่ง โดยไม่เปิดโอกาสให้ปันหวังได้หายใจ บูม ในการโจมตีที่ดุเดือดอีกครั้งอันลันก็เปลี่ยนมือและเปลี่ยนเป้าหมายขององค์การยิง หอกสงครามทองคำในมือของเขากระแทกใส่ราชานางฟ้าอีกตัวหนึ่ง คู่ต่อสู้ถูกหอกสงครามจับและได้รับบาดเจ็บจากหอก เลือดของราชานางฟ้ากำลังไหล ในช่วงเวลาต่อมาอันหลานก็เคลื่อนไหวด้วยใจและอยู่ใกล้ราชานางฟ้าที่ได้รับบาดเจ็บแล้ว หอกถูกยกขึ้นในมือของเขาและเขาก็กำลังจะโจมตีมันและตอกตะปูมันถึงชีวิตและความตาย ราชาแห่งนางฟ้าซึ่งกำลังเผชิญกับการถูกล้อมโดยบรรพบุรุษที่แปลกใหม่สามคนกำลังดิ้นรนเพื่อสนับสนุนมันตอนนี้เขาไม่แปลกใจเลยจากการลอบโจมตีของอันหลาน เมื่อเห็นว่าหอกสงครามในมือของแอนแลนฟาดแม้ว่าดวงตาของเขาจะแตกเขาก็ไม่สามารถหยุดมันได้ อย่างไรก็ตามในขณะนี้มือหยกคริสตัลโผล่ออกมาจากความว่างเปล่าในความเงียบ โดยโจมตีหอกสงครามทองคำในมือของแอนแลนและประกายไฟก็สาดส่องแอลมันถูกยิงสูงและเบี่ยงเบนเส้นทางเดิม เช็ดร่างของราชานางฟ้าแล้วเขาก็เดินผ่านไปอย่างอันตราย เป็นคุณนั่นเอง อันหลานมองไปที่ร่างสีขาวที่ถูกบล็อกด้วยการยิงของเขา และมีความโกรธอันไม่มีที่สิ้นสุดเพิ่มขึ้นในม่านตาของเขา และความรู้สึกหวาดกลัวอย่างลึกซึ้ง การปรากฏตัวอย่างกระทันหันนี้ถูกคู่ต่อสู้ของเขาขัดขวางเขาจะไม่รู้ได้อย่างไร ในอดีตการต่อสู้ระหว่างสองอาณาจักรคือจู่ๆผู้หญิงคนนี้ก็ปรากฏตัวขึ้นรบกวนแผนการของพวกเขาทั้งหมดและในที่สุดเขาก็ถูกโจมตีด้วยดาบอันน่ากลัวของจักรพรรดิทำให้เขาสูญเสียอำนาจในการต่อสู้อีกครั้งจนเกือบล้มลง จักรพรรดิชายแดนปิด การกลั่นแกล้งมากน้อยเพียงใดช่างเป็นทักษะ เย่หลิงหยุนดื่มเครื่องดื่มเบาๆและยืนอยู่บนจิ๋วเซียวโดยที่เสื้อผ้าสีขาวของเธอกระพือปีกราวกับนางฟ้าที่มีชีวิตชีวา ถือยุคที่หายไป ชายตัวเล็กที่แต่เดิมเป็นเพียงแดนสวรรค์จริงๆตอนนี้กลายเป็นราชานางฟ้าไปแล้ว แต่ยังไงละราชาองค์นี้เป็นราชามานานแล้วแอละมันอยู่บนจุดสูงสุดแล้ว ของบรรพบุรุษพระราชาใช่ไหมสาวน้อยที่เพิ่งทะลุทะลวงมาเทียบเคียงได้ แอนแลนกรีดร้องโบกหอกสงครามทองคำในมือของเขาและโจมตีเย่ลิงยุนอย่างไร้ความปราณีเพื่อขอให้ทำให้เลือดต้องอับอายในวันนั้น การใช้เวลาฝึกฝนเป็นเวลานานจะมีประโยชน์อะไร ในเมื่อฉันเป็นราชาแห่งนางฟ้าแม้ว่าเวลาฝึกฝนจะสั้นแต่ก็ไม่ได้อ่อนแอไปกอว่าการรอคอย เย่หลิงหยุนกระซิบและมีนางฟ้าหมอกเรืองแสงอยู่บนหัวของเธอ โดยมีคนตัวเล็กนั่งนั่งอยู่อาเจียนออกมาเปล่งประกายแผ่ซ่านไปทั่วตัวเธอทำให้เธอไร้กฎเกณฑ์และไร้ระเบียบ ชายร่างเล็กคนนี้ชื่อเย่หลิงหยุนหลังจากที่หดตัวลงนับครั้งไม่ถ้วน เธอนั่งเงียบๆบนศีรษะของเย่หลิงหยุนและโรยยาเม็ดขิงหุยเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของนางฟ้ากันศาสตร์ดูเหมือนจะส่องสว่างให้กับอนาคตทั้งในอดีตและปัจจุบัน บุกโบราณและทันสมัย ตัวร้ายที่ถูกย่อขนาดลงนับครั้งไม่ถ้วนคือการปรากฏตัวของดาวกูโอหลังจากที่เย่ลิงยุนประสบความสำเร็จในการเป็น Immortal King Supreme ซึ่งเป็นตัวแทนของเส้นทางที่อยู่ยงคงกระพันของเธอ เธอยกมือขึ้นเบาๆโดยมีวิญญาณที่อยู่ยงคงกระพันอยู่ในอกของเธอ และฟาดหอกสงครามทองคำที่อันหลานแทงออกไป ทันใดนั้นแสงนางฟ้าก็ส่องแสงและงดงามจนสุดขั้วทำให้จิ๋วเซียวจมน้ำ พลังของกฎเกณฑ์ที่ปกคลุมอยู่ติดกับหอกสงครามทองคำหน้าฝ่ามือหยกที่เย่หลิงหยุนถ่ายนั้นช่างเหลือทนพลังแห่งกฎเกณฑ์ทั้งหมดหลอมละลายเหมือนน้ำแข็งและหิมะและเป็นการยากที่จะหยุดมัน ฝ่ามือหยกของเย่ลิงยุนถูกยิงอย่างง่ายดายกระแทกหอกสงครามทองคำในมือของแอนแลนและด้วยเสียงดังปังหอกสงครามก็ถูกเขย่าจากมือของแอนแลนแล้วบินออกไป อะไร เมื่อรู้สึกถึงพลังอันยิ่งใหญ่ที่ไหลออกมาจากฝ่ามือของเขา อันหลานก็ตกตะลึง เขาถูกผู้หญิงคนนั้นยิงในทุ่งนางฟ้าและชูหอกสงครามในมือของเขา เป็นไปได้ยังไง ก่อนยุคอีกฝ่ายเห็นได้ชัดว่าเป็นนางฟ้าที่แท้จริง ตอนนี้ผ่านไปเพียงยุคเดียวเท่านั้น เขาไม่เพียงได้รับการเลื่อนขั้นสู่อาณาจักรของราชานางฟ้าเท่านั้น แต่เขายังสามารถต่อสู้กับตัวเองในฐานะบรรพบุรุษยักษ์ของราชาได้หรือไม่ อันหลานไม่เชื่อเรื่องความชั่วร้าย ยกมือขึ้นอีกครั้งเพื่อเรียกหอกสงครามทองคำ กระแทกมันและยกระดับพลังการต่อสู้ของเขาเองขึ้นไปด้านบน และโจมตีอีกครั้ง เขาไม่เชื่อว่าผู้หญิงคนนี้จะแข็งแกร่งขนาดนี้ บทที่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ ปราบบรรพบุรุษของราชาเซียนอหอยู่มีไพ่แล้ว แค่เป็นรุ่นน้องมันทำให้คุณลุกขึ้นได้จริงๆ แต่ยังไงซะราชาองค์นี้จะฆ่าคุณในวันนี้ เสียงของอันลันเย็นชาไม่มีอารมณ์ใดๆ บูม นอกจากหอกสงครามทองคำที่เขาแทงกาแล็กซี่ก็หมุนไปรอบๆจักรวาลก็แตกสลายและภาพนิมิตที่ทำให้โลกแตกก็ปรากฏขึ้น โอ้วันนั้นฉันสามารถแยกคุณออกจากชายแดนของทั้งสองอาณาจักรได้ วันนี้ฉันสามารถฆ่าคุณในแดนสวรรค์แห่งนี้ เกี่ยวกับความเย่อหยิ่งของแอนแลนเย่ลิงยุนพูดถูกเธอเพียงแค่ยื่นมือหยกของเธอออกมาชี้ไปข้างหน้าและมีแสงอมตะนิรันดร์และบินออกมาจากปลายนิ้วของเธอทำลายล้างชั่วนิรันดร์และปกคลุมการต่อสู้ข้างหอกสงครามทองคำแม่น้ำซิงเหอระเบิดทั้งหมดและฉากที่เปิดขึ้นในวันนั้นก็หายไป แม้แต่หอกสงครามทองคำก็ยังถูกบล็อกในระหว่างการรุกส่งเสียงอึกกระทึกครึกโครมราวกับเสียงครวญครางและถูกหยกของเย่หลิงหยุนหยิบขึ้นมา ค่าเมื่อการโจมตีถูกปิดกั้นแอนแลนไม่ได้อยู่ข้างในเขาคำรามผมของเขาปลิวไสวรากของเขาเป็นประกายและดวงตาของเขาราวกับดวงอาทิตย์ที่แผดเผาสองรอบเขาละทิ้งหอกสงครามทองคำในมือและใช้ฝ่ามือแทนบีบผนึกฝรั่งเศสในมือของเขาแล้วโจมตีเย่หลิงหยุน ยักษ์บรรพบุรุษของกษัตริย์ยิงเต็มกำลังฉากนั้นไม่อาจจินตนาการได้และความหวาดกลัวก็รุนแรงมาก ขึ้นขึ้นลงลงซี่ฟางเยโวหอยู่ตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันพลังแห่งปีสั่นสะท้านบนพื้นผิวของอันหลานอย่างคลุมเครือมีหลายปีและแม่น้ำสายยาวโผล่ออกมาปกคลุมร่างของเธอเป็นภาพขนาดใหญ่ของบรรพบุรุษของกษัตริย์ราวกับจะเปิดอาณาจักรอมตะทั่วไป บรรพบุรุษที่สูงตระหง่านและเจ้าสามารถเรียกได้ว่าอยู่ยงคงกระพันในโลกนี้มากพอที่จะทำให้ศัตรูในโลกตัวสั่น อย่างไรก็ตามเมื่อเผชิญหน้ากับการโจมตีที่ดุดันและแข็งแกร่งอย่างหาที่เปรียบมิได้ของแอนแลนเย่ลิงยุนก็ยังคงยืนนิ่งอยู่ในขณะนี้ ขณะนี้ความรู้สึกของยุคสมัยเหมือนสายน้ำไหลปรากฏอยู่ในใจของเธอ การทำงานหนักมาหลายสิบปีคำสอนของคิงมูและการต่อสู้ในเขตแดน ทุกสิ่งและทุกสิ่งเหมือนกับการหลอมรวมอย่างกระทันหันกลายเป็นหลักการพื้นฐานที่สุดในโลกจารึกไว้ในหัวใจของเย่หลิงหยุน ชายร่างเล็กที่นั่งขัดสมาธิบนหัวของเธอก็เบ่งบานไปด้วยแสงนางฟ้าเช่นกันในท้ายที่สุดชายร่างเล็กก็จมลงในคิ้วของเย่หลิงหยุนและนั่งไขว่ห้างอยู่ที่นี่ซึ่งเข้ากับรูปร่างของเธออย่างสมบูรณ์ ซึ่งหมายความว่าหลังจากที่เย่หลิงหยุนเข้าสู่อาณาจักรราชานางฟ้าในที่สุดทุกอย่างก็มาถึงระดับที่สมบูรณ์ที่สุดและการรับรู้ของเธอเกี่ยวกับเต๋าก็ถูกยกระดับขึ้นสู่จุดสูงสุดเช่นกัน วันนี้เธอได้ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของอาณาจักรนางฟ้าแล้ว แรงเย่หลิงหยุนเคลื่อนไหวและเธอก็ยกมือขวาขึ้นอย่างอ่อนโยนขาวราวกับหยกและก่อตัวเป็นผนึกอย่างประณีตอย่างยิ่งจากนั้นจึงยิงไปข้างหน้า ปัง ฝ่ามือหยกสีขาวปะทะกับวิธีอันหลานอันไร้ขอบเขตทำให้โลกสั่นสะเทือน นี่เป็นเพียงการโจมตีและกฎนับหมื่นเช่นเดียวกับการยอมจำนนกำลังสั่นคลอนและสั่นคลอน ฝ่ามือของเย่หลิงหยุนถึงระดับที่น่าเหลือเชื่อ ปราบปรามถนนยอมจำนนต่อสวรรค์และโลกและสะท้อนเสียงของเฉียนคุน ด้านหน้าฝ่ามือที่บดบังสวรรค์และโลก ระยะวังซูฟาอันใหญ่โตที่ถูกควบแน่นโดยอัน หลานพังทลายลงตามธรรมชาติโดยไม่มีข้อยกเว้น และจางหายไปในความว่างเปล่าทันที นี่เป็นฉากที่ทำให้ต้องอ้าปากค้าง การโจมตีอันดุเดือดของแอนแลนล้มเหลวในการคุกคามเย่ลิงยุนเล็กน้อยแต่เขาถูกทำลายอย่างง่ายดาย การโจมตีต่อเนื่องถูกสกัดกั้นและแม้แต่อันลันกอดไม่ได้ที่จะสั่นคลอน ผู้หญิงคนนี้ตกใจมากจริงๆเหรอที่เทอามาถึงจุดนี้ เขาสามารถเพิกเฉยต่อการโจมตีและตอบสนองโดยไม่มีแรงกดดัน ไปกับเย่หลิงหยุนกระซิบคราวนี้ถึงคราวที่เธอต้องโจมตี นิ้วหยกยื่นออกมาแสงนางฟ้ายิงจากปลายนิ้วของเธอ กลายเป็นดาบนางฟ้าชั่วนิรันดร์และตัดไปที่อันหลาน อันหลานตะคอกและต้องการจัดการกับเขาด้วยนิ้วเดียวเหรอ เป็นไปได้ยังไง เขาเหยียดฝ่ามือที่ปกคลุมไปด้วยชุดเกราะเย็นออก และยิงไปที่แสงดาบนิรันดร์ต้องการที่จะยิงมันลงไป แต่ผลลัพธ์ก็เกินความคาดหมายของเขาอย่างสิ้นเชิง แสงดาบชั่วนิรันดร์พาดผ่านฝ่ามือของเขา แม้กระทั่งตัดชุดเกราะของเขาอย่างง่ายดาย และเกาแผลเป็นลึกบนฝ่ามือของเขา ทำให้ปากเสือของเขาแตกเปิดออกเลือดของหวังสู้ไหล นี่คือพลังแห่งสวรรค์และโลก ในขณะนี้อันหลานมองดูรอยแผลเป็นบนฝ่ามือของเขา และใบหน้าของเขาก็กลายเป็นเรื่องยากที่จะมอง ด้วยความแข็งแกร่งของเขาเขาไม่ควรได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีครั้งนี้ แต่เป็นเพียงช่วงเวลาที่แสงดาบนิรันดร์พาดผ่านฝ่ามือของเขา ทันใดนั้นหลานก็รู้สึกถึงพลังปราบปรามจากสวรรค์และโลกของดินแดนอมตะ และตัดเส้นทางของเขาลงสู่ระดับทันที พลังการป้องกันลดลงอย่างมากและนี่คือความก้าวหน้าขององค์การป้องกันด้วยแสงดาบนิรันดร์นี้ เป็นเพียงเหตุใดพลังแห่งการปราบปรามในโลกนี้จึงปรากฏเร็วนัก หัวใจของอันหลานจมลงท้ายที่สุดแล้วดินแดนนางฟ้านั้นแตกต่างจากดินแดนต่างประเทศ และเต่าของทั้งสองอาณาจักรก็ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง แตกต่างอย่างสิ้นเชิง พระภิกษุที่เป็นอมตะธรรมดาธรรมดาหากพวกเขาไปต่างแดนอย่างกระทันหัน ฉันกลัวว่าพวกเขาจะถูกลดระดับลงเป็นสิ่งมีชีวิตธรรมดาธรรมดาโดยไม่มีการฝึกปฏิบัติใดๆหากสิ่งมีชีวิตแปลกปลอมไปที่ดินแดนนางฟ้า พวกมันก็จะต้องเผชิญกับผลที่ตามมาเช่นเดียวกัน มีเพียงสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังเท่านั้นที่สามารถรักษาพลังการต่อสู้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในขณะที่ข้ามพรมแดน อย่างไรก็ตามยิ่งความแข็งแกร่งของคนข้ามพรมแดนแข็งแกร่งขึ้นเท่าใด พลังปราบปรามของอีกโลกก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น บรรพบุรุษชาวต่างชาติเหล่านี้แม้จะแข็งแกร่งมากแต่ก็สามารถรักษาพลังการต่อสู้ของตัวเองได้ แต่นี่เป็นเพียงเพราะพวกเขาเพิ่งยึดครองจากชายแดน และโลกที่อยู่ด้านข้างของดินแดนนางฟ้าไม่มีเวลาตอบสนอง เหตุผลที่อันลันและคนอื่นๆข้ามพรมแดนทำให้เกิดความไม่พอใจอย่างรุนแรง ราวกับจะใช้ประโยชน์จากกฎเกณฑ์ของโลกที่ด้านข้างของทุ่งนางฟ้าและไม่สามารถตอบสนอง และยุติสงครามให้เร็วที่สุดเพื่อหลีกเลี่ยง อุบัติเหตุก่อนที่จะกดดันพวกเขาเกิดขึ้น แต่ใครจะรู้สงครามเพิ่งเริ่มต้นขึ้นและโลกที่อยู่ด้านข้างของทุ่งนางฟ้าก็ตอบสนองแล้ว แอลมันก็เริ่มที่จะปราบปรามพวกเขาแล้ว ผลลัพธ์นี้เป็นสิ่งที่แอนแลนด์คาดไม่ถึงโดยสิ้นเชิง